สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยตะปกของแท้มาแล้วจ้าห่างหายไปหลายวันนะพี่เนาะกลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วนี่เลย อ่า มีบอนสีสวยมาแบ่งปันกับพี่ๆค่าจะส่งนะครับผมจะส่งมาเหมาห้าสิบบาทไปรษณีย์ส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับผมมีโปรเช่นเคยครับพี่สามต้นเราจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับโทรศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะ มาเริ่มกันที่นี่เลยจ้ะไม้ป้ายสวยๆครับพี่ปราสาทเพชรปราสาทเพชรนี่เลย หน้าสวยๆนี่เลยครับพี่ป้ายแดงแจ่มๆเนาะสี่ร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งขึ้นให้เป็นตัวเลือกครับผมต้นที่หนึ่งปราสาทเพชรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสี่ร้อยบาทจ้าต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่สองครับผมต้นที่สองเนาะ ปราสาทเพชรต้นที่สอง ต้นที่สามจ้ะหลอดใหม่มาแล้วตอนนี้ปราสาทเพชรต้นที่สามสี่ร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันจ้า ต้นที่สี่ ต้นที่สี่อ่า ต้นที่ห้าครับผมต้นที่ห้า และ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 ต้นที่หกจ้ะปราสาทเพชรสี่ร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่หกจ้าถูกใจต้นไหน แคปต้นนั้นเลือกต้นนั้นได้เลยจ้ามณีล้อมเพชรอันนี้หน้าแผงเป็นฟอร์มกรนะพี่มีสอง สองต้นสองต้นในกระถาง มณีหน้าแผงสองต้นในกระถางใบดกแน่นๆจ้ะต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ใครเอาไปเลี้ยงเล่นเนาะนี่เลยจ้ะ ฟอร์มกอ หนึ่งร้อยห้าสิบสองต้นในกระถางมณีล้อมเพชร หน้าแผงหน้าแผง สยามนฤมิตจ้านี่เลยดาวค้างฟ้าสยามนฤมิตสวยๆกระถางหกนิ้วนี่เลยจ้ะ รับประกันแม่สามหมื่นแต่พี่สวยแน่นอนจ้ะไปสวยไปลึกนี่เลยหลอดใหม่ก็มาแล้ว แปดร้อยบาทจ้าสยามนฤมิตต้นที่หนึ่งครับผม ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่ะ สยามนฤมิตต้นที่สองจ้าต้นที่สองกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่เลย สยามนฤมิตด้านในด้านในเป็นทองสยามนะครับนี่เลยหน้าไปสวยไปเลือกกระถาง หกนิ้วจ้ะทองสยามสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ นี่เลยหน้าดังทองสวยๆไม้ใหม่ไม้แลนะครับ ทองสยามสามร้อยห้าสิบบาท ด้านนี้มีรูปไม้ใบหอกครับพี่มีฟอร์มกอนะครับสองต้นในกระถางเด้อนี่เลยใบดกแน่นๆจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าใบหอกใบยาวชมพูนะครับผมขัดชมพูตอนโต สวยมากครับผมนี่เลย ปีศาจแดงนี่ด่างขาวชมพูเขียวมิ้นครับผมสามร้อยห้าสิบบาทไม้ใหม่ไม้แลเช่นกันครับพี่ ปีศาจแดงปีศาจแดงกระถาง หกนิ้วฟอร์มกระถางสวยหน้าสวยเลยทำไมตรงนี้ หน้าด่างสวยเลยหลอดอ่ะหลอดใหม่หลอดใหม่ หลอดใหม่มาแล้วจ้ะด่างครับพี่หลอดใหม่ด่างเนาะเห็นตั้งแต่หลังใบเห็นตั้งแต่หลังใบ น้ำมังนนไซส์ใหญ่เลยต้นนี้น้ำมังนนไซส์ใหญ่น้ำมังนนไซส์ใหญ่ นี่จ้ะ กระถางหกนิ้วครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ น้ำมังนนต้นใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นแฮะมันคนละเพลงกันใช่ไหมพี่น้ำมังนนต้นใหญ่ๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าด่าง ชมพูจ้า มณีล้อมเพชรจ้าต้นนี้เป็นหน้าเดิมหน้าปกติหน้า original หน้าด่างชมพูนะจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง หกนิ้วมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ครับผม ต้นนี้ไม้ใหม่ของนักสวนนะพี่ชื่อว่ามงกุฎดอกส้มนะจ้ามงกุฎดอกส้มใครถามหาต้นเล็กมีมาแบ่งแล้วจ้านี่เลยมงกุฎดอกส้มตอนโตจะด่างออกส้มทองสวยมากครับพี่เล็กๆจะด่างขาวแล้วก็ไล่ชมพูก่อนตอนโตส้มทองสวยมากมงกุฎดอกส้มต้นนี้เลยสองร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วมงกุฎ ดอกส้มจ้าเสียงพ่อค้าแท็กซี่ไม่ใช่ไม่สบายนะพี่สบายดีจ้ะแต่ว่าเพิ่งตื่นตื่นเสร็จปุ๊บก็บึ่งมาหาบอลเลยจ้าเดี๋ยวแดดจะร้อนนะพี่นะเดี๋ยวแดดจะร้อนนี่เสียงเลยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างนี้นะจ๊ะเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแดดร้อนจัดนะพี่มาเปิดตู้ไม่ไหวจริงๆนะสงสารน้องบอลอ่ะต้นนี้นี่เลยโอ้โห จื้อสีเลยครับพี่สวยหวานเลยป้ายชมพูจัดจัดชื่อว่าธิดาวาลินนะพี่ไม้ใหม่ไม้ใหม่ ธิดาวาลินสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะรีบจับรีบจองกันเลยครับพี่นี่เลยจำนวนอย่างน้อยเนาะธิดาวาลินกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ธิดาวาลินด้านในเป็นดารานภรสแฮ่ดารานพรัตน์แฮ่ถูกแล้วครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกดารานพรัตน์กระถาง หกนิ้วจ้ะดารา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  หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมดารานพรัตน์กระถางหกนิ้วป้ายสวยป้ายลึกตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ขยับมาที่ด้านนี้ก็จะมีพานทะเลไม้กัดสีนะพี่ไม้กัดสีเนาะตอนโตจะกัดคล้ายๆพวกสายพาเนตรเลยตอนนี้ก็เริ่มกัดสีเม็ดสีชมพูมาแล้วจะกัดตอนโตเต็มที่กัดออกชมพูอมแดงครับพี่ สวย พานทะเลสองร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วเนาะ พานทะเล ชินบัญชรจ้าชินบัญชรนี่เลยเริ่มกัดสีมาแล้วเช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ชินบัญชรชินบัญชรเนาะ เมืองเกาะเกร็ดครับผมเมืองเกาะเกร็ดแผงนะจ้าด่างม่วงนี่เลยครับพี่นี่เลยม่วงชัดเจนนะนี่เลย เมืองเกาะเกร็ดผ่าแผงครับพี่ไม่ได้ตั้งชื่อเรียกเป็นแผงเรียกเป็นแผงแต่ถ้ามีชื่อก็ ก็แจ่มนะผมว่าเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เรียกเป็นเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงครับพี่ แบ่งต้นนี้เลยจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทครับผมหน้าม่วงสวยๆแจ่มๆเมืองเกาะเกร็ด แผง ด่างม่วงอ่า ต้นนี้ใบหอกด่างจ้ะด่างม่วงใบหอกด่างม่วงชื่อว่าเท้าทองอินนะจ๊ะกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วใบหอกด่างม่วงเท้าทองอินตอนโตสวยมากครับพี่ม่วงเข้ม ม่วงเข้มสวยเลยแหละสามร้อยบาทจ้ะ เท้าทองอินกระถางหกนิ้วด่างม่วงสวยๆต้นนี้สามร้อยบาท เท้าทองอินจ้า นรินทิพย์ใบหอกด่างครับพี่อันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้ฟอร์มพุ่มฟอร์มกอไม่สูงโย่งครับพี่เขาจะใบดกแต่ว่า จะไม่พุ่งเออจะแบบ ทรงๆจัดธีรกรชงแบบว่าจะปอครับพี่คือจะไม่พุ่งจะเล่นใบไปเรื่อยๆเนาะต้นนี้นรินทิพย์ใบหอกด่างนี่เลยจ้ะด่างทุกใบเลยสามร้อยบาทครับผม นรินทิพย์ อมรอมรจ้าอมรรัตนโกสินทร์สามร้อยบาทกระถางหกเช่นกันจ้าฟอร์มเบิ่มๆกำลังสวยๆครับพี่อมรรัตนโกสินทร์ มณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าแผงแผงชมพูสวยเข้มเลยจ้ะพี่สองร้อยบาทเนาะกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชร หน้าแผงชมพูชมพูเข้มเข้มจ้ะชมพูเข้มเข้มอ่ะ เทวกรรมจ้ะนี่เลยต้นใหญ่ต้นโตพร้อมหน่อนะพี่อันนี้คือนี่เมต้นโตคือด่างแล้วก็มีเม็ดสีมาสวยแล้วครับพี่มีหน่อมาด้วยตรงนี้อีกหนึ่งหน่อนะจ๊ะ นี่เลยเทวกรรม รังรักพร้อมหัวพร้อมหน่อสองร้อยบาทสวยคุ้มแน่นอนจ้าต้นนี้ครับพี่เม็ดชมพูมาสวยแล้วกัดทั้งใบนะบอกเลยว่าสวยจ้าสวยจ้าอ่ะ พญาดำรงราชานุภาพจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วพญาดำรงราชานุภาพหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น บาวาเทพพระสุธาครับพี่เหลืองป้ายเขียวตัดเขียวแก่เข้มๆครับพี่เหลืองป้ายเขียวเข้มสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ไม้แร่ไม้เทพไม้ใหม่เทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธา สามร้อยห้าสิบบาท รัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองครับผมใหญ่ๆเบิ่มๆคือลือคือลือครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าด่างสวยๆจ้าแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะมีต้นนี้ไม้เหลืองทองครับพี่ นี่เลยสวยๆพรรัตนะจ้ะพรรัตนะสองร้อยบาท กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ตรงนี้มีปีศาจแดงปีศาจแดงนะพี่หน้าสวยๆเช่นกันจะเป็นต้นที่สองแล้วกันเนาะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใส่นัมเบอร์ผมขึ้นไปแล้วก่อนอันนี้ต้นหนึ่งเนาะ ปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นที่สองต้นที่สอง นี่เลย ใบหอกฟอร์มพุ่มจ้าเป็นนารินทิพย์เนาะต้นที่สองแล้วกันครับพี่ขึ้นไปก่อนด้านนี้แล้วต้นหนึ่งเนาะอ่ะขึ้นต้นนี้เป็นต้นที่สองจ้ะนารินทิพย์ใบหอกใบหอกไม้ฟอร์มพุ่มครับพี่ใบหอกด่างเนาะสามร้อยบาทจากนารินทิพย์ต้นที่สองต้นที่สอง ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบพัดเป็นลูกไม้ของทางสวนนะพี่ลูกไม้ผ่าด่างเนาะเป็นลูกไม้ด่างทรงใบพัดเรียกเป็นลูกไม้ใบพัดจ้ะเออสามร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่ยิ่งโตยิ่งสวยจะด่างออกอ่าออกสีอมม่วงเลยนะพี่เนาะใบพัดทรงม่วงเลยต้นนี้ สามร้อยห้าสิบบาทสวยไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าเจ้าของสวนแนะนำเอง <laughs> เออสวยหวานน้ำตาลความใสครับพี่ซับรุ่งโรจน์ซับรุ่งโรจน์ครับพี่ของมันต้องมีเออสวยเด็ด แจมแจมครับพี่นี่เลยวางอยู่กับข้างเหนือดวงเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะพี่เนาะเดี๋ยวขึ้นให้ชมอ่ะตอนนี้ซับรุ่งโรจน์จากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้าชมพูสวยหวานฉ่ำฮาร์ปครึ่ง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 นี่เลย สวยแจ่มแหลมอ่ะเลือกไหมพี่ขึ้นมือเลือกแล้วกันเนาะขึ้นมือเลือกอ่ะต้นที่หนึ่งนะครับซับรุ่งโรจน์ต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งนี่เลยเดี๋ยวพี่เอ้ยขอเลือกหน่อยจัดไปครับพี่ส่วนนี้ไม่ผิดหวังต้นที่สองจากกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันซับรุ่งโรจน์ต้นที่สองนี่เลยชอบต้นไหนจัดต้นนั้นจ้ะชอบต้นไหนจัดต้นนั้นซับรุ่งโรจน์ต้นที่สองเนาะ ต้นนี้ ซับรุ่งโรจน์ต้นที่สามจ้าต้นที่สามนี่เลย นี่ ต้นที่สามซับรุ่งโรจน์ต้นที่สามเพราะเราชอบ ชอบหน้าไม้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับพี่ผมเลยเอ้ยขึ้นแบบเผื่อเลือกนะพี่พี่ท่านเอ้ยอาจจะต้นแรกไปโดนใจต้นสองโดนใจจัดไปต้นนี้ต้นที่สามจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทซับรุ่งโรจน์สวยๆฟอร์มเดียวกันไซส์เดียวกันครับพี่แจ่มๆเลย อ่ะขยับย้อนกลับมาตรงนี้ครับพี่ย้อนกลับมาตรงนี้มาดูนี่จ้ะ ฟึบฟึบฟึบอ่า บังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้ากระถางหกนิ้วฟอร์มฟูล้นมากครับพี่ ลงกระถางสิบสิบสองสิบห้ายี่สิบได้สบายผมบอกเลยว่าต้นใหญ่มากเพราะว่าล้นกระถางหกแล้วฟอร์มฟูแล้วพุ่งมากโตไวครับพี่หน้าสวยสามร้อยห้าสิบบาท บังเกิดเกล้าต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่บังเกิดเกล้าสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่ หนึ่งนะจ๊ะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองครับพี่นี่เลยสวยจำแหลมไม่แพ้กัน บังเกิดเกล้าสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่สองจ้า ต้นที่สอง ลูกไม้ลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างจ๋าเป็นเหมือนเป็นลูกไม้ไก่นะมีเหมือนเม็ดเม็ดไก่เลยเป็นเม็ดเหมือนอ่าตระกูลไก่ ลูกไม้ด่างลายไก่แล้วกันผมอ่ะเออผมเรียกเป็นอย่างนี้นะลูกไม้ด่างลายไก่เพราะเม็ดเขาเหมือนแบบไม้ตระกูลไก่เนาะไม้เก่าที่เป็นไม้ไก่กับสีอะพี่แต่นี้คือเป็นบอนด่างแล้วก็เม็ดสีแดงกระจายเหมือนไก่นะพี่เนาะสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วลูกไม้ด่าง ลายไก่เออสองร้อยบาทสวยๆจ้า บอนกาบราศีสิงห์สวยขนาดนี้ แต่ผมว่าน้องมีหัวเลี้ยวเดี๋ยวขึ้นอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะให้น้องก้อยเอายกออกตู้ไป จัดการนะพี่ทำแม่พันธุ์เจือนเพราะว่าน่าจะเป็นแม่พันธุ์ชั้นเลิศเลยถ้าแบบว่ามีหน่อหรือผ่าทำจำนวนมาเนาะพี่เนาะเพราะว่าหน้าแม่สวยมากเลยสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ลองขึ้นซอมเบิร์ก่อนราศีสิงห์ราศีสิงห์ ไซส์ใหญ่ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้ว ใหญ่ๆหน้าสวยๆจ้าราศีสิงห์สองร้อยห้าสิบบาท มาทางด้านนี้ครับพี่มานีล้อมเพชร ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยต้นนี้ ด่างน้อยแต่ด่างนะสำหรับคนชอบความใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชรด่างน้อยแต่ด่างนะเออด่างน้อยแต่ด่างนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่ นี่เลย เอาไปเลี้ยงเอาไปเอาไปปั้นกันต่อนี่ด่างน้อยแต่ด่างนะแต่น้องน้องเลยโตเร็วครับพี่สำหรับถ้าอย่างต้นนี้ผมแนะนำถ้าพี่ๆเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้ผมบอกเลยสบายสบายต้นนี้ ว่าน้องด่างไม่เยอะครับพี่น้องด่างไม่เยอะ นี่เลยโตไวทนแดดทนแดดทนฝนแล้วนอกตู้แล้วสบายอ่ะหนึ่งในสยามครับพี่ด่างจัดจ้านในย่านนี้หนึ่งในสยาม สองร้อยบาทจ้าหน้าสวยๆเม็ดแจ่มแจ่มหน้าด่างเป็นไม้ด่างนะครับพี่ไม้ด่างไม้ใหม่หนึ่งในสยามเนาะ สองร้อยบาท น้ำเมืองโนนน้ำเมืองโนนต้นนี้จ้ะหน้าหวานหวานครับพี่หน้าชมพู เป็นหน้าชมพูทองนะพี่แต่ว่าทองยังไม่มาตอนนี้เอาไปเลี้ยงต่อเอานี้เลยหน้าชมพูสวยหวานครับพี่ต้นใหญ่นะล้นหกเลยสองร้อยบาทจ้ะ ณเมืองนนท์ต้นใหญ่ ฮับครึ่งฮับครึ่งจ้ะเออสองร้อยบาท หน้าหวานหวานต้นย้ายใหญ่ต้นใหญ่ เศรษฐีจ้ะใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่ครับพี่เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองนี่เลยเนาะ สองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วบอนด่างเศรษฐี เรือทองจ้า มณีล้อมเพชรหน้าสวยต้นนี้หน้าแผงจ้าด่างสวยจ้าหน้าแผงแผงครับพี่หน้าแผงแผงด่างสวยด่างสวยนี่เลยจ้าใบไม้ล่าสุดกระถางหกนิ้วใบดกแน่นๆครับพี่ต้นนี้มณีล้อมเพชร หน้าแผงสวยสองร้อยบาทครับพี่ใบดกฟอร์มแน่นมากมณีล้อมเพชร หน้าแผงกระถางหกกำลังจะล้นล้นนะจ๊ะพี่จ๋า ไม้ทรงผีเสื้อครับพี่ผีเสื้อพฤกษาจ้าผีเสื้อพฤกษาสวยๆเลยไม้ใหม่นี่เลยจ้ะทรงใบผีเสื้อกำลังโบยบินเม็ดสีตัดกันแจ่มๆผีเสื้อพฤกษาสองร้อยบาทผีเสื้อพฤกษาสองร้อยบาทเนาะด้านในไม้ด่างหงทองครับพี่หงทองหงทองนี่เลยด่างชมพูอมแดงสวยๆนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้ะ หงทอง ใบหอกนี่เลยมงคลครับพี่มงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลเนาะใบหอกกระถาง ห้าจุดห้า หลอดใหม่พี่ดูโอ้โหเป็นไง เป็นไง เขียวครึ่งหนึ่งด้านบนครับพี่แล้วก็จะออกอชมพูอมส้มอีกครึ่งหนึ่งด้านล่างเนาะหลอดใหม่มาแล้วจ้ะต้นนี้ นี่เลยเจ็ดร้อยบาทจ้ะมงคลจักรวาลสวยครับพี่หลอดใหม่แจ่มมากมาอย่างละครึ่งมาอย่างละครึ่งเขียวครึ่งแล้วก็ด่างครึ่งแล้วพี่เดี๋ยวมาลุ้นกันเอาว่าจะออกชมพูหรือส้มทองนะผมออก ผมมองว่าออกไปทาง ส้มทองนะสวยๆจ้ะมงคลจักรวาลครับพี่ใบหอกต้นนี้ฝากไปด้วยจ้า เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านหน้าไปสวยไปลึกฟอร์มกระถางหกใบดกแน่นครับพี่เอ้ยหลอดใหม่ก็มาแล้วสองร้อยบาทจ้าเศรษฐี เงินล้านเศรษฐีเงินล้านจ้าเศรษฐีเงินล้าน ใบหอกปิ่นมณีจ้าใบหอกกระดูกม่วงสวยๆครับพี่กระฟอร์มร้นหกปิ่นมณีสามร้อยบาทจ้ะใบหอกกระดูกม่วงเข้มๆครับพี่หน้าด่างแบบนี้แบบนี้เลยปิ่นมณีสามร้อยบาท สวยๆอ่ะแล้วก็จะมี ต้นนี้ครับผมหงทองหงทองครับพี่นี่เลยด่างดีๆต้นที่สองจากไม้ของทางสวนสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วหงทอง ต้นที่สองเนาะต้นที่สองต้นที่สอง ลูกไม้ผ่าเหลืองทองนะครับพี่เนาะตอนโตจะมีกัดเม็ดชมพูเป็นเม็ดแต่ว่าเป็นชมพูใหญ่ทั้งใบสวยมากจะพี่ไม้ของทางสวนเช่นกัน ไม้ เหลืองทองกัดเม็ดชมพูตอนโตสองร้อย บาทจ้ะสวยๆสองร้อยบาทต้นนี้ฝากไว้ด้วยยิ่งโต ยิ่งสวยครับผมยิ่งโตยิ่งสวยเด้อได้ไปไม่ผิดหวังอ่ะดารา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 นพรัตน์ต้นนี้จะออกกึ่งกึ่งแผงครับพี่จะป้ายออกทางเขียวนะความป้ายเนาะถ้าหน้าเดิมเขาจะออกเป็นป้ายออก ขาวอมชมพูหน่อยๆอันนี้ออกเขียวนี่ออกเขียวให้ดูกันไกลๆนี่ครับพี่กระถางหกนิ้วดารานพรัตน์ หน้าออกไปทางกึ่งแผงๆนะพี่เนาะออกไปทางแผงเนาะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วต้นนี้ ใครชอบความป้ายเขียวของน้องนะแต่ไม่ใช่เลกาซี่นะพี่เลกาซี่จะเป็นอีกเฉดเขียวหนึ่งจะเป็นเขียวแบบเข้มเลย เขียวแบบว่าเขียวเขียวเข้มแบบเข้มแบบว่าสว่างเลยอันนี้จะเป็นอีกเขียวอีกโทนหนึ่งนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะดารานพรัตน์แผงเนาะ สวยๆกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว น้ำมังนนน้ำมังนนต้นนี้ นี่เลยฟอร์มกำลังฟูล้นหกจ้ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันละกันครับพี่ต้นนี้เนาะ นี่เลยน้ำมังนนหน้าฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งสองใบคู่เช่นกันสองใบคู่เช่นกันน้ำมังนนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะอ่ะสนใจต้นไหนกินกันก็ได้นะครับพี่เนาะโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรนี้เลยจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังรับติดตามนะพี่ห่างหายไปหลายวัน ฝากอุดหนุนน้องด้วยเด้อ สองสามสี่บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า